สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนก็คลิปนี้นะครับยังอยู่ในซีรีส์ของ A Level ปี 67 ล่าสุดนะครับก็พยายามจะหยิบมาให้น้องดูเยอะที่สุดนะครับอันนี้คือพี่คัดเฉพาะ ข้อง่ายกับปานกลางเท่านั้นนะครับข้อยากเนี่ยบางครั้งไม่ต้องไปแตะเลยเราก็เกินครึ่งได้นะครับมาดูกัน โจทย์ข้อนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเวกเตอร์นะเห็น u ขีดข้างบนเนี่ยคือเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v แล้วก็ w นะครับ w เนี่ย คือมีขนาดต่อไปนี้นะฮะพิกัด -1 0 1อะไรก็ว่าไปตามนี้เลยนะครับโดยที่ a b เนี่ยเป็นจำนวนจริงอ่ะ ก่อนอื่นเลยน้องไฮไลท์ตรงนี้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมันมี a กับ b อยู่เห็นไหมฮะ โดยบอกมุมระหว่าง นะครับ u กับ v เป็นมุมเท่านี้เรเดียนอ่ะเดี๋ยวค่อยมาตีความหมายกันและบอกว่า u กับ w เนี่ยตั้งฉากกันนะครับ โจทย์อยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วค่าต่อไปนี้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่คือน้องก็ต้องหา a ออกมาให้ได้ b ออกมาให้ได้แล้วก็มาเอา a บวก 3b ก็จบใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะ มี keyword มาให้เราอยู่2คำคำแรกครับคือ มุมระหว่าง u กับ v เนี่ยให้มาทำไมมุมระหว่าง u กับ w ให้มาทำไมว่าตั้งฉากคือ90องศา ให้มาทำไมเอ่ยน้องก็ต้องนึกไปถึงว่าเฮ้ย เวกเตอร์2อันเนี่ยถ้ามันจะมีอะไรมาเชื่อมกันทำมุมกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องนึกได้อยู่2อย่างแหละครับไม่ dot ก็ cross ใช่ไหม u dot v กับ u cross v นะครับอ่ะ แต่เขาให้มาอย่างนี้เนี่ยนะครับโอกาสใช้ dot สูงมากเพราะอะไรฮะ u dot v อ่ะน้องพี่จดสูตรให้ก่อนนะพี่จดสูตรกันนะ อันนี้จดสูตรนะครับทบทวนระลึกชาตินิดนึง u dot v เท่ากับอะไรฮะ absolute u absolute v cos theta นะครับ absolute ก็คือขนาดของ u ขนาดของ v แล้วคูณด้วยมุมที่มันทำกันก็คือ theta นะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับตำแหน่งชนตำแหน่งนะฮะตำแหน่งชนตำแหน่งน้องดู u กับ v ใช่ไหมตำแหน่ง x อ่ะ -1ชนกับ1ได้ -1 0ชนกับ1ได้0บวกกับอีก a 1ถูกไหม ถูกไหมฮะทีนี้นะครับพี่เริ่มทำเลยก็ได้จากตรงนี้ก่อนเลยนะพี่รู้แล้วนะครับว่า u.v เนี่ยเป็นอย่างนี้ อ่ะทีนี้นะครับทีนี้ คำว่ามุมเรเดียนเนี่ยเกิดมาชีวิตนี้นะครับเข้าห้องสอบพี่สอนเด็กในคอร์สเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นมุมเป็นเรเดียนเนี่ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่มีใครชอบฮะแต่เรารู้นะครับว่า พายเนี่ยมันคือ180องศาน่ะ เราเรียนมาแต่มุม 30 องศา 60 องศา 45 องศา 180 องศา 360 องศา ไม่เคยเรียนมุมเรเดียนนะ จริงๆมันเคยเรียนแหละ แต่ว่าเราไม่ถนัดใช้นะฮะ 3 ตัดได้ถูกไหมฮะ 3 ตัดได้ 60 6 2 12 แปลว่ามุมที่เขาให้มาเนี่ยคือ 120 องศานั่นเอง ก็คือเซตานี่แหละอ่ะ ก็คือ 120 องศา ง่ายขึ้นไหมชีวิตเนี่ย เราเปลี่ยนจากเรเดียนให้กลายเป็นองศาที่เราคุ้นเคยนะครับ ต่อมาน้องก็ต้องหาขนาดของ absolute u ซึ่งหายากมากนะฮะ absolute u เท่ากับ square root ตั้งไว้ก่อน เอาตำแหน่งที่ 1กำลัง2ฮะลบ1กำลัง2บวกด้วยตำแหน่งที่2กำลัง2ครับ บวกด้วยตำแหน่งที่3กำลัง2ครับ เนี่ยฮะเสร็จแล้ว หา absolute ของ v ครับ เท่ากับ square root เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งที่1กำลัง2ครับ บวกด้วยตำแหน่งที่2กำลัง2ครับ บวกด้วยตำแหน่งที่3กำลัง2ครับ ยากไหม เนี่ยฮะคือ absolute ละนะครับ อันนี้ออกมาเนี่ยลบ1กำลัง2ได้1 0 1ใช่ไหมก็คือ2เท่ากับ root 2นั่นเอง อันนี้นะครับเท่ากับอะไรเอ่ย square root 1บวก1เป็น2บวกด้วย a กำลัง2ถูกไหม a กำลัง2บวก2อ่ะโอเค เขียนอะไรก่อนก็ได้นะครับ ก็รู้แล้วไง เรารู้แล้วว่า u เนี่ย absolute u เท่ากับอะไรฮะ ใช้สีแดงต่อเนื่องเลยนะ เท่ากับ root 2 absolute ของ v เท่ากับ square root a กำลัง2บวก2คูณกับ cos 120 องศา จะต้องมีค่าเท่ากับ a ลบ1 cos 120 องศาเราหาได้ไหมอ่ะ หายังไงอันนี้คือใช้ความรู้หลายเรื่องนะครับ ในบทของไอ้เจ้าเวกเตอร์เนี่ยต้องใช้ความรู้ตรีโกณมาผสมด้วยแหละนะฮะ120 องศาเนี่ยพี่ก็เขียนยันมาก่อน all sin tan cos ถูกไหมเวลาวัดเนี่ยวัดทวนเข็มนาฬิกา น้องก็ต้องไปดูว่าไอ้เจ้า 120 องศาของน้องเนี่ยมันตก quadrant ไหน มันตก quadrant ที่2อะฮะค่าไซน์เป็นบวก เพราะฉะนั้นค่า cos ต้องเป็นลบเท่านั้นแน่ๆนะครับอ่ะพี่วงไว้ก่อนเลยปึ๊บพี่วงไว้ก่อนเลยนะ cos 120 องศาออกมามันต้องลบอะไรสักค่าหนึ่งแหละเขียนลบไว้รอเลย เพราะอะไรพี่รู้ว่าตก quadrant ที่2นี่ไง วัดมานี่มัน 90 ก็ต้องวัดต่อไปอีก 30 ใช่ไหมฮะ ถึงจะครบ 120 องศาเนี่ย 120 องศา ทีนี้ 120 องศาเนี่ยมันก็คือ cos ของอะไรฮะ 180 ถูกไหม ลบออกไปอีก 60 องศา นี่ไง ก็เหมือนกับน้องวัดจากเนี่ยปื๊ดมาเนี่ย 180 องศา แล้วดึงกลับไปอีก 60 องศานั่นเอง พอตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นความรู้ของบทตรีโกณมิติ ใครที่ตามไม่ทัน น้องต้องกลับไปทวนตรีโกณมิติในบทของม.5 นะ เพราะฉะนั้นอันนี้แนวราบตัดทิ้งได้เลยคำตอบออกมาก็คืออะไรครับ cos 60 องศา ซึ่ง cos 60 องศาก็วาดรูปดูก็ได้นะฮะนี่ 30 นี่ 60 1 รูท 3 2 cos 60 เท่ากับ1ส่วน2ก็เอาไปใส่ แปลว่า cos 120 เนี่ยมีค่าเท่ากับลบเศษ1ส่วน2นั่นเอง นะครับอ่ะ ทีนี้ อย่ากันนั้นเลยนะครับพี่เห็นละนะ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันติด square root อะไรเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยพี่ยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยได้ไหมจะได้เคลียร์ทั้ง square root และก็เคลียร์ทั้งกำลังสองด้วยเอ้ยค่าลบด้วยนะครับอ่ะยกกำลังสองก่อน จะได้อะไรออกมาเอ่ย กำลังสองชนกับ root อันแรกได้2หลุดออกมา คูณกับ a กำลังสองบวก2คูณกับอะไรฮะ1ส่วน4ถูกไม่ถูกเพราะลบ1ส่วน2ยกกำลังสองได้1ส่วน4ต้องเท่ากับ a ลบ1ทั้งหมดกำลังสองอ่ะ ถูกไหม ทีนี้นะครับ2กับนี่ตัดกันได้ได้2อ่ะก็จัดการเลยฮะกระจายกำลังสองนี่เป็น a กำลังสองบวก2ส่วน2ไว้ก่อนเท่ากับ a กำลังสองลบ 2a บวก1นะครับ ตวัด2ขึ้นไปคูณนะ เท่ากับ a กำลังสองบวก2อันนี้ลบเท่ากับนี่ของเราเดี๋ยวมึน อ่ะ เท่ากับ 2a กำลังสองลบ 4a บวก2เพราะตวัด2ขึ้นมาคูณเนี่ยย้ายไปลบฮะ ย้ายฝั่งนี้ไปให้หมดเลยนะครับก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย a กำลังสอง ลบ 4a อ่ะ2กับ2ตัดกันไปเท่ากับ0นะครับน้องดึง a ออกมาเป็น a ลบ4เท่ากับ0อย่างนี้น้องตอบได้อย่างตอบได้แล้วนะครับ เราจะรู้ทันทีว่า a เนี่ยเป็นได้2ค่า ไม่4ก็0ถูกไม่ถูก ทีนี้นะครับเรารู้แล้วว่า a ไม่4ก็0แต่มันต้องใช้ได้ค่าเดียวอ่ะเพราะมันเอา a มาบวก3ใช่ไหมไม่งั้นต้องเกิดคำตอบ2ค่าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเช็คคำตอบก่อนนะ ว่าเฮ้ย ไอ้เจ้า a ของเราเนี่ยนะครับควรจะเป็นอะไรก็ต้องเอากลับมาเช็คฮะ น้องลองดูตรงนี้นะครับลองดูตรงนี้ก่อนยกกำลังสองนะก่อนยกกำลังสองเนี่ยน้องจะได้พจน์อะไรฮะน้องจะได้ก้อนนี้ถูกไหม เนี่ยก้อนเนี้ย น้องลองเอา a เท่ากับ4ไปแทนก่อนนะครับลองเช็คคำตอบก่อนนะ เอา a เท่ากับ4ไปแทน ในนี้เลยนะครับก็กลายเป็นรูท2คูณกับ4กำลังสอง16บวก2เป็น18ใช่ไหม คูณกับลบเศษ1ส่วน2ต้องเท่ากับอะไรครับ a ลบ1ได้3น้องดูว่าจริงหรือเปล่า ยังไงมันก็ไม่จริงเพราะอะไรฮะน้องดูนะอันนี้ทั้งก้อนเนี้ยคูณกันออกมาต้องได้ค่าอะไรฮะค่าลบ เพราะรูท2มันบวก18มันก็บวกรูท18ก็บวกอันนี้เป็นค่าลบแต่ออกมาเป็นบวกเป็นไปได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นรู้แล้วนะครับว่า4เนี่ยใช้ไม่ได้ ก็ต้องเช็ค0ด้วยเผื่อไม่มีคำตอบข้อนี้เอา0แทนสิ ก็แทนเหมือนเดิมเลยฮะเอา a เท่ากับ0เข้าไปแทน เอา a เท่ากับ0เข้าไปแทนนะเปลี่ยนสีนิดนึง เอาสีเขียวอ่อนแล้วกัน a เท่ากับ0เข้าไปแทน ก็จะเกิด root 2คูณกับ root 2คูณกับลบ1ส่วน2เท่ากับ0ลบ1ก็คือลบ1ใช่ไหมใช่ไม่ใช่อันนี้2คูณ root 2 root 2คูณ2ได้2ตัดกันได้ลบ1เท่ากับลบ1จริงไหมจริงแปลว่า a ของเราคือ0นั่นเอง a คือ0นะเขียน a คือ0 a คือ0ทีนี้นะครับยังไม่หมดภาระของเรา นะเราต้องหาอะไรครับหา b ออกมาให้ได้ก็จบแล้ว b เนี่ยเกิดจาก u นะครับตั้งฉากกับ w อ่ะทีนี้ตั้งฉากเนี่ย ตั้งฉาก คือ90องศาถูกไหม เฮ้ยตั้งฉากกันเนี่ยถ้าเกิดน้องเรียนมาดีเนี่ย u v อ่ะ u w เนี่ยเท่ากับ absolute u ใช่ไหม absolute w ใช่ไหม cos theta ใช่ไหม cos 90เท่าไหร่เอ่ย cos 90อยู่ตรงเนี้ยฮะ x ค่า cos x 1 y 0อ่ะ เอ้ยขอโทษ x 0 y 1ถูกไหม x คือค่า cos เพราะฉะนั้น cos มันคือ0อ่ะแปลว่านะครับถ้าน้องจับเนี่ย u มา dot กับ w เนี่ยน้องจะต้องได้0แปลว่าถ้าเกิดน้องจับตำแหน่งชนตำแหน่งฮะ ลบ1ชนกับ b ครับได้อะไรออกมาครับ น้องจะได้ ลบ b 0ชนกับ1ได้บวก0 1ชนกับ1ได้บวก1 dot กันออกมาต้องได้เท่ากับ0เพราะฉะนั้น b ของน้องเท่ากับ1รู้แล้วฮะว่า b เท่ากับ1แปลว่าทั้งพจน์นี้เลยนะครับ ก็คือ1คูณ3ได้3บวกกันออกมาคำตอบข้อนี้เลยคือ3นั่นเอง คำตอบข้อนี้ตอบ3ฮะ ซับซ้อนนะถือว่าซับซ้อนนะครับทำหลาย step หลายขั้นตอนข้อสอบแบบนี้สำหรับพี่จัดเป็นความยากระดับปานกลางเพราะว่า concept ไม่ได้ยากนะครับมันมายากตรง dot ตรงที่เราต้องมาหาทั้งขนาดของ u ขนาดของ v ขนาดของ cos theta ซึ่งต้องใช้ความรู้ในบทของตรีโกณมิตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้ออย่างเงี้ยนะถ้าเกิดเราทำรอบแรกเนี่ยสกรีนข้ามไปก่อนได้พอเราเก็บข้อง่ายหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเหลืออีก10ข้อสุดท้ายที่เป็นข้อปานกลางกับยากเนี่ยน้องมานั่งแกะอย่างเงี้ยข้อนี้อาจจะใช้10นาทีแต่ว่าเวลาฉันเหลือฉันก็เก็บไปอีก 3-4 คะแนนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ3ชิวๆเลย